สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ Pipat Wongwiwat นะครับมีหนังสือนะครับอยู่เล่มหนึ่งเป็นหนังสือเก่านะครับพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ หรือประมาณ ยี่สิบสี่ ปี ที่ผ่านมานะครับ เป็นหนังสือที่น่าสนใจเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับประวัตินะครับของประเทศไทยนะครับชื่อหนังสือนะครับห้าปีในสยามนะครับ มีอยู่สองโวลุ่มนะครับหรือสองเล่มหนังสือเล่มนี้ซึ่ง ท่านสามารถหาอ่านได้นะครับทาง Electronic File นะครับ พี ดี เอฟ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับไว้ให้ข้างบนนะครับแต่เดี๋ยวมาดูเรื่องย่อๆนะครับของหนังสือเล่มนี้ก่อนนะครับว่ามีความน่าสนใจแค่ไหนนะครับ ห้าปีในสยามนะครับ ก็เป็นหนังสือที่เขียนโดยชาวต่างประเทศนะครับที่เคยมาทำงาน อยู่ในประเทศไทยคือคุณเฮอร์เบิร์ต วาริงตัน สมิธนะครับ ผู้ที่แปลและเรียบเรียงก็คือคุณสวลักษณ์ อีชานนท์ เผยแพร่โดยกรมศิลปากรนะครับเรามาดูประวัติโดยย่อนะครับของหนังสือเล่มนี้นะครับที่เขียนเอาไว้ในคำนำครั้งที่หนึ่งนะครับ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยได้มีการเปลี่ยนแปลงและปฏิรูประบบการปฏิบัติงาน เพื่อพัฒนาประเทศในด้านต่างๆโดยการนำเอาวิชาการในระบบสากลที่ทันสมัยเข้ามาประยุกต์ใช้ในการดำเนินงานมากมายหลายสาขา หน่วยงานราชการสำคัญในกระทรวงต่างๆในปัจจุบันต่างก็เกิดจากแนวพระราชดำริและได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ในการดำเนินงานวางรากฐานเบื้องต้นทั้งสิ้น กรมราชโลหกิจและภูมิวิทยา Royal Department of Mines and Geology ก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่พระองค์ได้ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สถาปนาขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งมกราคม สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ โดยขึ้นอยู่กับกระทรวงเกษตรพาณิชยการในสมัยนั้น และเป็นหน่วยงานของรัฐที่ยังคงดำเนินงานสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ในชื่อที่รู้จักกันทั่วไปว่ากรมทรัพยากรธรณีหรือ Department of Mineral Resources โดยอยู่ในสังกัดกระทรวงอุตสาหกรรม ปฐมบทของงานธรณีวิทยาในประเทศไทยได้รับความรู้ทางวิทยาการและแบบอย่างมาจากประเทศตะวันตก เพราะเมื่อแรกตั้งกรมราชโลหกิจและภูมิวิทยา หรือกรมเหมืองแร่ขึ้นมานั้น ยังไม่น่าจะมีคนไทยคนใดที่ได้เล่าเรียนมีความรู้ด้านนี้มาโดยเฉพาะ จนสามารถที่จะรับผิดชอบงานของกรมในขณะนั้นได้ จึงได้มีการว่าจ้างชาวตะวันตกผู้มีความรู้ความสามารถทางด้านนี้เข้าปฏิบัติราชการดังนั้นกระทรวงพาณิชยการจึงได้ว่าจ้างนายวอเตอร์เดอมุลเลอร์ชาวเยอรมันเข้ารับตำแหน่งเจ้ากรมราชโลหกิจและภูมิวิทยาหรือกรมเหมืองแร่ มีผู้เขียนหนังสือเล่มนี้คือนายเฮอร์เบิร์ต วาริงตัน สมิธ รับตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเจ้ากรม โดยทำงานร่วมกับนายเดอร์มุลเลอร์มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด จนกระทั่งเข้าดำรงตำแหน่งเจ้ากรมในระหว่าง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด ถึงปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ต่อจากนายเดอร์มุลเลอร์ และสุดท้ายนายสมิธก็ได้กราบถวายบังคมลาพ้นตำแหน่งเจ้ากรมในปีเดียวกันนั่นเอง หนังสือเรื่อง ห้า ปีในสยามเล่มหนึ่งนี้แปลและเรียบเรียงจากเรื่อง Five Years in Siam ซึ่งผู้เขียนคือนาย เฮอร์เบิร์ต วาริงตัน สมิธ มีวุฒิการศึกษาปริญญา โทนะครับ Master of Art เป็นสมาชิกสมาคมธรณีวิทยา เอฟ อาร์ จี เอส เป็นผู้มีความรู้และศึกษาด้านธรณีวิทยามาโดยตรง งานที่รับผิดชอบส่วนใหญ่คือการตรวจสอบทางธรณีวิทยาในประเทศตามคำขออนุญาตตรวจแร่และทำเหมืองแร่ ซึ่งทำให้เขาต้องออกเดินทางตามพื้นที่ต่างๆของไทย ได้แก่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำตอนกลาง หัวเมืองลาว คาบสมุทรมาลายูบางส่วน เพื่อทำการตรวจหาแร่ จัดทำข้อมูลรายงานเกี่ยวกับแหล่งแร่ และการทำเหมืองแร่ในเขตพื้นที่ ซึ่งได้รับสัมปทานการทำเหมืองแร่ในสมัย ได้แก่เหมืองอัญมณี ทองคำ ทองแดง ดีบุกเป็นต้น แม้ว่าเป้าหมายหลัก การเดินทางจะเกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องดังกล่าว แต่เนื้อหาของหนังสือ Five Years in Siam ของเขาก็ไม่ได้บอกเล่าแต่เฉพาะในเรื่องทางธรณีวิทยาเพียงด้านเดียว หากประกอบไปด้วยนานาสาระที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนั้น ทั้งสภาพสังคม เหตุการณ์สำคัญตลอดจนชีวิตความเป็นอยู่ของชาวไทยตามพื้นที่ต่างๆ ที่ผู้เขียนได้เดินทางผ่านไป ทั้งยังสอดแทรกเรื่องราวของชุมชน สถานที่ความคิดและแง่คิด ซึ่งถ่ายทอดออกมาจากประสบการณ์ที่ผู้เขียนได้พบเห็นมาตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่อยู่ในเมืองไทย จึงนับเป็นความรู้ที่มีคุณค่าและเป็นข้อมูล ที่เป็นประโยชน์เพื่อใช้ประกอบการศึกษาค้นคว้าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องในยุคสมัยนั้นได้เป็นอย่างดี และสำหรับใน ส่วน ของหนังสือ Five Star in Siam Volume สอง ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องต่างๆแถบคาบสมุทรมาลายูและดินแดนบริเวณคาบสมุทรตะวันออกที่ติดต่อ กัมพูชานั้น กรมศิลปากรจะได้นำงานแปลนะครับแล้วมาจัดพิมพ์เผยแพร่ในโอกาสต่อไป เนื่องจากหนังสือเรื่อง ห้า ปีในสยามเล่มหนึ่งนี้นับเป็นเอกสารทางประวัติศาสตร์คุณค่าเรื่องหนึ่ง กรมศิลปากรจึงได้มอบหมายให้นางสาวเสาวลักษณ์กีชานนท์อักษรศาสตร์ เจ็ด วนะครับก็เป็นตำแหน่งนะครับทางวิชาการ ซึ่ง ท่านทำงานอยู่กลุ่มงานแปลและเรียบเรียงกองวรรณกรรมและประวัติศาสตร์แปลเป็นภาษาไทย และนำต้นฉบับแปลมาพิมพ์เผยแพร่เพื่อประโยชน์ ทางด้านการศึกษาค้นคว้าทางประวัติศาสตร์และสามารถนำมาใช้เป็นหลักฐานอ้างอิงทางประวัติศาสตร์แก่สาธารณชนได้เป็นอย่างดี สำหรับภาพประกอบที่ปรากฏอยู่ในหนังสือเป็นภาพวาดลายเส้นที่วาดขึ้นโดยผู้แต่ง ส่วนคำที่พิมพ์โดยใช้ตัวเอนที่ปรากฏอยู่ในเนื้อเรื่อง คือคำที่ผู้แต่งเขียนทับศัพท์การออกเสียงคำไทย โดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นตัวสะกด เช่น คำว่า P A N U G นะครับก็คือผ้านุ่ง K A O N E O ข้าวเหนียวนะ K O C H A O ข้าวเจ้า T A M N I E M ธรรมเนียมเป็นต้นนะครับ นอกจากนั้นเชิงอรรถที่ปรากฏอยู่ในเนื้อเรื่องจะแบ่งเป็นสองส่วนถ้าเป็นเชิงอรรถของผู้แต่งที่ปรากฏและถอดความออกมาตามต้นฉบับภาษาอังกฤษ จะใช้เลขอาราบิกกำกับ ส่วนเชิงอรรถ หรือฟุตโนตนะครับที่ผู้แปลได้ค้นคว้าจัดทำ พิมพ์ เพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจเรื่องราวต่างๆได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนั้นจะใช้เลขไทยกำกับไว้เพื่อมิให้เกิดความสับสน อย่างไรก็ดีการที่ผู้แต่งเป็นชาวต่างชาติ จึงอาจจะทำให้มีเนื้อหาบางส่วน ที่สะท้อนถึงมุมมองวิธีคิดและทัศนคติเป็นไปตามแบบชาวตะวันตก ผู้อ่านจึงควรใช้วิจารณญาณประกอบด้วย ครับ ซึ่งในตอนท้ายนะครับ กรมศิลปากรหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหนังสือเรื่องห้าปีในสยามเล่มหนึ่งนี้ จะอำนวยประโยชน์ให้แก่นักเรียนนักศึกษาผู้ค้นคว้าผู้สนใจเรื่องราวประวัติศาสตร์ได้บ้างตามสมควรนะครับ ลงชื่อโดยนาวาเอกอาวุธเงินชูกลิ่นอธิบดีกรมศิลปากรนะครับครับก็เป็นหนังสือนะครับทั้งสองโวลุ่ม นะครับหรือโวลุ่มนะที่น่าสนใจนะครับการได้รู้ประวัติรากเหง้านะครับของตัวเอง Five Year in สยามนะครับซึ่ง น่าจะเป็นยุคก่อนนะครับของคุณสอเศรษฐบุตร ที่ได้ไป เรียนจบด้วยทุนเล่าเรียนหลวงนะครับที่มหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์นะครับในเรื่องวิศวกรรมเหมืองแร่นะครับซึ่งก็ คนยุคหลังอาจจะไม่ได้รู้จักคุณสอเศรษฐบุตรนะครับผู้ที่มีคุณูปการนะครับให้กับประเทศไทยนะครับเป็นผู้แต่งประธานุกรมนะครับ ฉบับ อังกฤษไทยนะครับเป็นท่านแรกท่านเป็นนักโทษการเมืองนะครับที่ เติบโตมาใน สมัย รัชกาลที่เจ็ดนะครับสมัยพระปกเกล้านะครับก็ได้ทำงานนะครับสนองพระมหากษัตริย์นะครับ ก่อนที่จะ โดนโชคชะตานะครับให้เป็นนักโทษการเมืองนะครับจากการเข้าร่วมกบฏบวรเดชนะครับ ซึ่งก็เป็นยุคหลังนะครับเพราะเรื่องราวนี้จะเป็นในรัชกาลที่ห้านะครับช่วงก่อตั้งนะครับกรมโลหกิจใหม่ๆเลยนะครับ ส่วนมาดู หัวข้อนะครับที่น่าสนใจนะครับก็แบ่งเป็นตอนๆนะครับทั้งหมดสิบสี่ตอนนะครับ บทที่หนึ่งนะครับก็พูดถึงแม่น้ำและท่าเรือที่กรุงเทพ มี ราชการที่กรุงเทพและจุดมุ่งหมายบางประการ รัฐบาลในพศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้านะครับ มีเรื่องบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็มีจังหวัดสุพรรณบุรีบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำ ลำคลองต่างๆที่ตัดผ่านหัวเมืองและเมืองอยุธยา บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็เป็นตอนต่อนะครับ ชัยนาท การล่องแพปากน้ำโพแม่น้ำพิชัยนะครับ มีประเทศเพื่อนบ้านนะครับหัวเมืองลาว ก็จะมีบ้านน้ำพีหุบเขาแห่งลุ่มแม่น้ำน่าน แม่น้ำป่าสัก หุบเขาเมืองหินเมืองสานะครับ ก็มีอยู่สามตอนนะครับ ตอนที่สามก็จะไปพูดถึงแม่น้ำโขงนะครับ ทิศทางการไหลของแม่น้ำ ทางหลวงและทางรถไฟสู่ยูนาน คณะกรรมาธิการแห่งรัฐกันชนความตกลงของอังกฤษและฝรั่งเศสปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้านะครับ หัวเมืองลาวยังมีอีกตอนหนึ่งนะครับพูดถึงเชียงของนะครับซึ่งเป็น เมืองที่ทำเหมืองเพชรพลอยทองคำนะครับแล้วก็หัวเมืองลาวตอนสุดท้ายจะเป็นชาวข่าชาวเขาเผ่าอื่น แอ่งน้ำภูเขาไฟนะครับแล้วก็มีลำน้ำอูนะครับมีอีกหลายตอนนะครับ ไปทางหลวงพระบาง พูดถึงการรุกรานของพวกฮ่อการสำรวจของชาวสยามประชากรการค้า แม่น้ำที่ใช้เดินเรือได้นะครับปากลายเวียงจันทร์หัวเมืองลาวนะครับ ที่ราบสูงโคราชหนองคายโคราชการติดต่อและการค้าดงพญาเย็นโคราชตอนหน้าแล้งในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้าทางรถไฟสถานกงสุลฝรั่งเศสนะครับมีพูดถึงนะครับเหตุการณ์ที่เกิดวิกฤตการณ์กับฝรั่งเศสนะครับในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบหกนะครับ ข้อตกลงที่ปากน้ำและ การปิดล้อมนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องฮ่อนะครับทางทิศตะวันตก ราชบุรีชาวสยามข้าทาสกะเหรี่ยงเมืองแร่แล้วก็จบนะครับในบทสุดท้าย ที่คาบสมุทร มาลายูนะครับ จากตะนาวศรีสู่ภูเก็ตนะครับหรือ จังซีลอนนะครับ พูดถึงเมืองดีบุกนะครับซึ่งก็เป็น กิจการเหมืองแร่นะครับที่ยังเห็น ซากอยู่บ้างนะครับในหลายจังหวัดในภาคใต้ที่พังงาภูเก็ตนะครับจังหวัดตรังนะครับสมัยนั้นการทำเหมืองแร่ดีบุกนะครับก็เป็นกิจการนะครับที่เป็นอุตสาหกรรมใหม่นะครับในยุคย้อนกลับไปนะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ลองอ่านดูนะครับน่าสนใจจริงๆนะครับเข้าไปดูได้ใน พี ดี เอฟ ไฟล์ที่ผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างบนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ